จำง่ายอยู่เด้เนาะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าถ้าว่ามีเลขหกตัวนี่เงินบ่ออกนะ
จ้า
บ่ไหลออกนะ จำรหัสผิดก็บ่ได้นะ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว
กำลังแท้ กำลังทดลอง อ้าว มาเข้าท่า
ถืกใจบ่ปู่
ถามกับถาม ตายว่าว่า หัวทักหัวขวางว่า เข้าท่ามันก็เลยแท้แท้เนาะ นิมนต์ว่าค่ะ นิมนต์ข้างล่าง ทิ้งเรียบร้อยแล้ว บาดนี้นิมนต์ข้างบนเนาะ ว่าหันนิมนต์ข้างล่าง นิมนต์ข้างบนแล้วพอว่าข้างล่างมันเป็นนั่งพอกินด้วย มันเป็นสามกษัตริย์
สามกษัตริย์
ข้างล่างมันไม่หยังเลย เดี๋ยวพอนับเบิ่ง อันนั้นสาม สามเก้าละมัน มันเป็นสามกษัตริย์ ก้อยเนื้อ อ่อม ข้าวจี่ รวมเป็นเก้า <laughs> สามเป่าปี
เป็นสาม
นึกว่าข้างล่างสามเก้า นึกว่าข้างบนเป็นหยังล่ะ
บ่ตัว
พระจะได้นะ เออ มีกระเป๋ากับนางบัวพา แต่การปาฏิโทปาฏิหาริย์มังงาร้ายตาแท้ว่า พอร้ายตานอนหยังว่าฉัน ร้ายตานอนถึงบอกว่าฉัน ว่าไรกินแล้วเนาะ ไป ไป เอาใช้กินได้บ่น้ำจัน ใช้กินได้บ่
บ่จ้ะ
มันสิไง มันสิหาดังเนาะ ว่าได้ เขาเอามาใช้ดอกไม้เพราะว่าทาง เอ้า ให้มึงโชค มึงหลับมึงโชคเด้อ ลูกเด้อ ชื่อว่าจังไดนะ บัวผาบ่
จ้ะ
ตี้เขียนหนังสือมาหมอมา เขาบอกว่านะ เบิ่งกะว่าออกค่ายถือว่าอีพ่อว่าค่ะ เออ ได้เอาแก่การมาร่วมถวาย ฝากค่ายใส่ทองแดงมาพร้อมร้านพอ มันคือว่าเดี๋ยวนี้พ่อว่า ค่ายที่ 18 บ่
ค่ะปู่
ค่ายที่ 18 ค่ายที่ 18 บ่ มันแม่นบ่พอค่ายที่ 18 สำหรับอีนางบัวผา มันแม่นบ่ค่ายที่ 18 สงสัยมันจะแม่นเนาะ พ่อเมาแล้วติพ่อ 48 เนาะ ค่ายเนาะ
จ้า
เมาบ่ตัวเลยเนาะปู่เนาะ
คนมาเว้าแต่ความจริงนะ 48 48 ดีกรีว่ะ
ล่างเป็นล่างเลยมื้อนี้
ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน
ครับผม จัดเลยปู่
48 ว่าคัก ป๊าด ไปประเทศเพื่อนบ้าน
48
ไปประเทศเพื่อนบ้าน 48 ได้นะ
48 นะ
48 ได้นะเนี่ย สำหรับวันนี้นะ
จ้า
เออ วันศุกร์สมบัติ มื้อนี้เนาะ สำหรับวันนี้วันศุกร์สมบัติ 48 ขาย 48 ผ่าน ผ่านเนาะ สำหรับมื้อนี้ผ่านเนาะ
จ้าปู่ ผ่าน
เออ แซ่บดีนะ
ก้อยก็แซ่บปู่
เป็นหยังถือว่าแซ่บ กินกับเจ้าของคักมัน พร้อมคือเมาแท้ เรื่องรั่วแบบ
น้ำผึ้งก็มีนะปู่
จักมันหยังเป็นหยัง ถุงปูถุงปู รวมแล้วสามกระถาง รวมอาหารเป็นเก้า ร้านมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลเข้ามา ยาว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 
จ้า
อ้าว ได้แค่แม่ สาธุ ลูกหลานแล้วลูกเด้อ อ้าว แบบนั้นบ่ขัง
จ้าปู่
แฮงเมาแฮงขัง
ครับ
ของลูกกับเสี่ยเอกจ้ะปู่
เอาเขาว่าเสี่ยเอกกับอีนางกองกอน เอ้า รายชื่อรายเสียงมีเรียบร้อย เอา ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลเข้ามานะลูกหลาน เออ กด
สาธุ ATM สาธุ
ไหลวัว เออ ทันสมัยเราได้พอคุณ เขาเอิ้นว่าตู้น่ะพ่อ มีเงินไหลออกมากด ATM ปี๊ดปี๊ดปี๊ดว่าซั่น รหัสจักโตพ่อว่า หกตัวว่าซั่น อีนางหลาว่า รหัสหกตัว รหัสลับ เออ สิเปิดเผยความจริงว่ามีละ รหัสลับ
FC จ้ะ
เออ FC ของอีนางนัชชาพาโชค เออ น้ำลายออก โชคกับโชคก็โชคเกิน อ้าว ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา บาดนี้พ่อสิเว้าอันหนึ่งให้ฟังแล้วจ้ะ
จ้าปู่
พ่อไปตู้ ATM บาดใจไทยโกเงินไหลรั่ว พ่อฮู้จักแล้วว่า พ่อฮู้จักรหัสหกตัวแล้วนะ
จ้า
จะบอกไผเด้อ
ครับผม
รหัสหกตัว คันบ่เมา บ่เว้านะเนี่ย ปกตินะรหัสทุกตัวเขาบ่ให้คนฮู้แม่นบ่
จัดให้เต็มแก้วเลย
แต่ว่าปู่ตาฮู้ ไปดูก็ เออ จำได้แล้ว เลข 0 ถึงเลข 9 นะ เขาเขียนเลข 0 ถึงเลข 9 นะ
เขียน 0 ถึง 9
แม่นอยู่ปู่ แม่นอยู่ แม่นบ่ 0 ถึงเลข 9 แม่นครับ
เอากะแม่นต้องผู้ใดเขียน
จ้า 0 ถึง 9 แล้วปู่
เลข 0 ถึงเลข 9 เอานะ ตู้ ATM เมื่อนี้พ่อก็เลยไปเล่าอีนั่งมา พอไปกดเงินก่อนว่าท่าน สายบุญ สายบุญ เขาโอนเงินมาไม่พอ ไปกดแบบ ไปกดเลขหกตัวไม่พอ บ่ให้บอกไผว่าท่าน บอกไผบ่ได้ บัดใดแท้ โอ้ย ความรัก ความรักอีหลีเพื่ออีรักกองก่อน
จ้าปู่
บอกไผไม่ได้นะ
จ้า หันบอกเขาสิลักกด
เออ เลข 0 ถึงเลข 9 นะ
จ้า
รหัสลับมันบ่ปู่
เขาเรียกว่าเลข เออ เลขรหัสลับ พ่อก็เลยว่า คันผู้ใดฮู้จักนะ เขากดเอาหมดเลยเงินในตู้น่ะ
แม่นจ้ะ
พ่อถามว่า อีนางดาว่า ปู่สิพาไปฝากว่าจ้ะ ไปฝาก พ่อห้ามบอกไผนะ คันจะทันเงินไหลรั่วว่าจ้ะ มันแม่นความเขาตัวละ อีนางนะช้าก็ไปกด เออ ตี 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 ว่าจ้ะ ไหลรั่วลงมา ดีป่ามึง ปู่ตาก็เลยปรึกษากับปู่ชีปะขาว จักปากมั้ง ปรึกษาว่า เอาสมบัติเข้าไปไว้ในตู้บ่ ว่าซั่น มีรหัสลับเด้ บ่มีไผฮู้จักเด้ ว่าซั่นว่า ว่าซั่น ปู่ชีปะขาวว่าปลอดภัยบ่ล่ะ ว่าซั่น ปู่ตาก็เลยตอบว่าปลอดภัย ปลอดภัย ไม่มีปัญหา เพราะว่ารหัสลับ เออ ให้ฮู้ แต่คนรู้ใจไปทั้ง
เออ
เนาะ
จ้ะ
รู้ใจเชื่อใจได้นะที่บอกนะ
จ้ะ
แต่ว่ามันเป็นความลับเรื่องทางปากเรื่อง
จ้ะ
ตามได้หกตัว แต่ว่าอันที่แม่ไปถึง 9 เขาให้เลือกเอาเด้อ มีหกตัว ให้เลือกเอา เลขเรียงก็บ่ได้ว่าทางเขาว่า ห้ามให้เรียงเด้ออีพ่อว่าทาง บ่ให้เอา 1 2 3 4 5 6 เขาว่าให้ทับกัน พ่อก็เลยไปเรียกเบิ่ง พ่อก็ใส่แว่นตาจังซี่ ไปแม่งมันมา ปั๊บ คือปั๊บเลยมา เบอร์เตอร์ ดูเบิ่งดู เบิ่งดู เออ เลข 0 ถึงเลข 9 นะ เบอร์เตอร์ขึ้นเลย เขาก็เลยให้พ่อไปกด เขาว่าห้ามเรียงนะพ่อ จำได้ไหมวะ บ่เรียงก็บ่เรียง เอาง่ายได้บ่ เอาเป่าได้บ่ พ่อก็เลยว่า ได้ เขาก็เลยว่า เอาเป่า พ่อก็เลยว่า เอา 544 พ่อว่า โตทางหน้ามัน 544
จ้า
โตทางท้ายมันจังจำง่าย พ่อว่า เอา 544 109 พ่อว่า 544 109
544 109
เออ รหัสนี่มีรหัสพร้อมนะ
สาธุ สาธุ
รหัส ATM ปู่ตาเนาะ อย่าบอกไผเด้อ
จ้า
ครับ สนใจบูชาพระสังกัจจายน์นะครับ ติดต่อทางช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ เสี่ยเอกสวัสดีครับ